สวัสดีครับเพื่อนๆผู้รักพระเครื่องนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาศึกษา เกี่ยวกับพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ลายกนกนะครับ กรุวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ วันนี้มีทั้งหมด3ภาพ ก็คือภาพด้านหน้าองค์นี้ครับผม แล้วก็ภาพด้านหลัง แล้วก็ภาพด้านข้างซ้ายของพระทั้งหมด3ภาพนะครับ เพื่อนๆดูภาพองค์นี้แล้วนะครับ เห็นอะไรบ้างครับผม เห็นอะไรมั่งนะครับ อันนี้คือคำถามแรกนะครับ เป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับ อันนี้คือด้านหน้ามาดูด้านหลังครับผม นี่คือด้านหลังพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ลายกนกครับผม ดูแล้วให้เพื่อนๆได้วิเคราะห์ตามนะครับ นี่ครับเป็นพระที่เรียกว่าศึกษาได้ดีองค์หนึ่งครับผม อันนี้คือด้านหลังนะครับส่วนด้านข้างผมจะให้ดูเป็นรอบสุดท้ายนะครับ มาดูด้านหน้าก่อนนะครับ พระพิมพ์นี้นะครับ ที่ผมถามว่าเห็นอะไรมั่งครับผม พระองค์นี้เป็นพระสองสีนะครับ เรียกว่าทูโทนนะครับ จะออกสีเทานะครับ สี นวลๆเทานะครับ คือการเผานะครับ การเผา จาก ความร้อนจะไม่สม่ำเสมอกันจะมีเป็นสีอิฐอันนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าสีอิฐนะครับนี่ครับ สีอิฐอิฐแดงเนี่ยครับผม แล้วก็ อยู่ห่างไฟก็จะเป็นสีเทาๆแบบนี้ครับผม เป็นพระที่สวยคลาสสิกอีกองค์หนึ่งนะครับ ลักษณะขององค์พระนะครับนี่ครับผม ใบหน้าเอาเริ่มจากใบหน้าก่อนนะครับ ใบหน้าของท่านจะต้อนะครับ เรียกว่าต้อ เขาเรียกว่าแบบหน้าตะกวนนะครับ หน้าตะกวนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะโค้งนะครับ พระจะมี ตามีปากมีจมูกนะครับ นะครับ แต่ว่าจะสึกไปนิดนึงแต่ว่ายังเห็นเขาโค้งอยู่นะครับ ช่วงปากนะครับ มาดูใบหูของท่านนะครับ เหมือนกับเล็บนะครับ เหมือนกับเล็บหัวเล็บหัวแม่มือเรานี่แหละครับผมนะครับ ตรงนี้ครับผม อันนี้คือเล็บ มาดูที่เกศนะครับ เกศของท่านจะใหญ่นะครับ ใหญ่หนานะครับ แต่ไม่ทะลุ เส้นตรงนี้นะครับ บางคนก็จะเรียกฉับพลันรังสี บางคนก็จะเรียกว่าเปลวรัศมีนะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกให้สรรพนามในการเรียกนะครับ ไม่มีผิดครับผม มาดูเส้นรัศมีนะครับ เส้นรัศมี เส้นที่ผมชี้คือด้านซ้ายของพระนะครับ จะเรียวยาวนะครับ ยาวนะครับ ยาว ยาวแต่ตื้นนะครับ ส่วนฝั่งด้านขวาจะหนานะครับ หนา หนาแล้วก็สูงนะครับ เริ่มจาก ข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะห่างจากหัวไหล่นะครับ ด้านขวาจะห่างจากหัวไหล่ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็จะ ชิด แทบจะติดกับหัวไหล่ด้านซ้ายนะครับ เพื่อนๆได้สังเกตดูนะครับ ในเนื้อพระมีอะไรบ้างครับผม ในเนื้อพระนะครับก็จะมีพวกว่านต่างๆนะครับว่านเรียกว่าเป็นว่านมงคลนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ จุดแรกจะเห็นตรงนี้ครับผม ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นพวกว่านที่ โขลกหรือตำไม่ละเอียดนะครับ ตรงนี้ครับผมแล้วก็มีลาที่จับอยู่ในเนื้อพระล้างไม่ออกนะครับ ผมลองล้างแล้วไม่ออกนะครับนี่ครับ เป็นลาลักนะครับ เป็นลาเป็นเรียกว่าดินจะมีเชื้อรา มีสีดำแล้วก็มีขาวนวลของกรุนะครับ อาจจะจับอยู่บริเวณรอบนอกนะครับ โดยเฉพาะซอก แขนทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ จะลึกมากครับผม ลึกทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ว่าซ้ายหรือขวานะครับ แล้วก็มีพวกลาดำนะครับ ที่จับอยู่ในซอกข้างในครับ แล้วก็ เรียกว่าล้างไม่ออกอีกเหมือนกันครับผมนะครับ ส่วนมวลสารต่างๆก็จะจับนะครับมาดูที่หัวไหล่นะครับ หัวไหล่ก็จะโค้งนะครับ โค้งได้สัดส่วนกันนะครับ โดยเฉพาะท่อนแขนซ้ายกับแขนขวานะครับ การกางออกก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกันมากที่สุดครับผมนะครับ ไม่ว่าซ้ายหรือขวานะครับ เห็นไหมครับ การโค้งต่างๆก็จะ เรียกว่าเกือบจะเท่ากันนะครับ หน้าอกเป็นหน้าอกใหญ่เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ครับจะมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าผ้า อังสะนะครับ ตรงนี้ผ้าอังสะที่ผมได้เคยอธิบายหลายรอบนะครับ ลักษณะการ ห่มผ้าห่มคลองผ้าของพระนะครับ ของพระของเณรก็แล้วแต่นะครับ ในชั้นแรกนะครับ ก็จะเป็นผ้าอังสะ ชั้นที่สองก็จะเป็นผ้าจีวร ชั้นที่สามก็จะเป็นผ้า สังฆตินะครับ ตรงนี้ครับผมจะเป็นสังฆติพาดลงมาตรงนี้ครับผมนี่ครับ ในเนื้อพระก็จะมีพวกว่านต่างๆนะครับ มาดูท่อนแขนนะครับท่อน ข้อมือของท่านก็จะเกือบจะเท่ากันนะครับ แต่ว่าหัวแม่มือด้านขวาก็จะยกสูงตัวนี้ครับคล้ายๆเอาหัวแม่มือสองข้างทั้งซ้ายทั้งขวามาชนกันนะครับ ตรงนี้ครับจะสูงนะครับ ข้างในก็จะเป็นว่านนะครับว่านพวกสีแดงนะครับว่านแดงๆให้เห็นลักษณะเป็นจ้ำๆนี่ครับ แบบนี้ครับเป็นจ้ำๆฝังอยู่ในเนื้อพระเรียกว่า ฝังไม่ ฝังแน่นไม่จะไม่โผล่แบบพระซึ่งเป็นพระปลอมนะครับมาดูที่เส้นขอบนะครับ ขอบเส้นซุ้มนะครับสำหรับพระพิมพ์ ใหญ่ลายกนกทุ่งเศรษฐีนะครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็จะมีความใกล้เคียงกันนะครับผมแต่ว่าทุกกุนะครับเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ครับ เส้นซุ้มด้านบนนะครับ ขอบด้านบนนะครับ ขอบด้านบน ตรงนี้ก็จะหนากว่าด้าน ซ้ายของพระนะครับแทบทุกกุ แล้วก็บริเวณช่วงที่ผมชี้เนี่ยครับผมก็จะเป็น ร่องที่ลึกนะครับ ตรงนี้ร่องที่ลึก แล้วก็มีอันนี้ที่ช่างออกแบบก็จะให้คล้ายลักษณะใบโพนะครับใบโพนะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ครับที่ว่าเป็นพญานาคนะครับผมเหมือนกับตัว S นะครับตัว S ภาษาอังกฤษซ้อนกันอยู่3ตัวนะครับ ด้านนี้จะชัดเจนนะครับ ตรงนี้ที่เขาเรียกว่าพญานาค ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะตื้นนะครับ ก็จะตื้นก็ ไม่คมชัดเท่ากับฝั่งด้านซ้ายก็คือลักษณะตัว S นะครับลักษณะตัว S เหมือนกันแต่ว่า จะเล็กกว่านะครับตัวนี้ครับผม สีองค์พระนะครับเป็นสีที่เรียกว่าสวยคลาสสิกแล้วก็หายาก เป็นสีทูโทนนะครับอันนี้ก็เป็นว่านนะครับจะกระจัดกระจายอยู่บริเวณ ทั่วองค์พระนะครับไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นว่านนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับพวกว่านหรือเป็นพวกพระพุทธรูป ซึ่งสร้างก่อนหน้าพระ ซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอต้องบอกว่าอายุประมาณแค่700ปีนะครับส่วนพระสุโขทัยหรือพระ อย่างพระ ทวารวดีนะครับก็พันกว่าปีก็อาจจะมาตำมาบดใส่นะครับนี่ครับ อันนี้เราวิเคราะห์นะครับเราวิเคราะห์ให้ฟัง นะครับเป็นพระที่ เรียกว่าออกแบบได้สวยมากอีกองค์หนึ่งครับผมครั้งที่ผมชี้นี่ครับจะเป็นพวกว่านนะครับพวกว่านต่างๆนะครับอันนี้ด้านหน้านะครับมาดูด้านหลังเพื่อนๆก็จะเห็น ผมจะเรียกว่า พวกลานะครับลาดำที่ติดอยู่ในเนื้อพระล้างไม่ออกนะครับล้างไม่ออก โดยเฉพาะนะครับพระซุ้มกอนะครับด้านหน้าจะโค้งสวยงามแต่ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเป็นเหลี่ยมนะครับลักษณะเป็นเหลี่ยมตัดเหลี่ยมให้เห็นไม่มากก็น้อยครับผมต้องเห็นเป็นเหลี่ยมให้เห็นตรงนี้ครับผมเป็นเหลี่ยมจะมีลาลักนะครับลาลักล้างไม่ออกนะครับส่วนดำๆเป็นจ้ำนะครับเป็นจุดๆนะครับก็จะเป็นพวกว่านต่างๆนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับจะเป็นริ้วเป็นริ้วเสี้ยนนะครับตรงนี้ครับผมเป็นริ้วเสี้ยน ในลักษณะแนว ลักษณะขวางแบบนี้ครับผมอันนี้ลักษณะขวางนะครับอันนี้ลักษณะแนวตั้งนะครับอันนี้จะขวางนะครับตรงนี้ครับผม พวกว่านต่างๆก็ยังฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับเห็นไหมครับ พวกว่านต่างๆนะครับอันนี้เป็นเม็ดใหญ่อยู่นะครับผม ตรงนี้นะครับมาดูฝั่งนี้เหมือนกันครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวกว่านต่างๆที่ติดอยู่ด้านข้างขององค์พระนะครับ ลาลักษณ์ต่างๆคือพระแท้ส่วนมากจะเป็นลักษณะธรรมชาติก็จะมีผิวลักษณะขรุขระให้เห็นนะครับไม่เหมือนพระปลอมนะครับสีก็จะเท่ากันไปหมดครับผม ถ้าส่องกล้องพระองค์นี้ก็จะมันฉ่ำนะครับอันนี้คือด้านหลังนะครับนี่ครับพวกว่านต่างๆ แล้วก็มีคราบขาวๆคราบนวลกุต้องมีให้เห็นนะครับผมเพราะว่าพระ เรียกว่า500-600-700 ปีนะครับต้อง มีอะไรที่ให้ แสดงออกถึงความเก่าให้เห็นนะครับอันนี้คือด้านหลังนะครับมาดูที่ ด้านข้างมันครับผมด้านข้างนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับนี่ครับ พระที่ผมว่าจะมีตามีปากมีจมูกนะครับผมอันนี้ครับ เพื่อนๆเห็น เพื่อนๆสังเกตดูนะครับพระซุ้มกอ ด้านบนที่ผมชี้นะครับส่วนด้านบนนี้ครับผม ก็จะหนา ด้านข้างด้านล่างก็จะบางกว่าด้านบนนะครับเห็นไหมครับก็จะบางกว่าด้านบนนะครับพวกว่านต่างๆก็ยังจับนะครับยังจับอยู่ในเนื้อพระนะครับฝังในเนื้อพระนะครับ มีคราบลาต่างๆคราบปนเปื้อนนะครับ มีลากับลาดำนะครับที่จับอยู่ในเนื้อพระแล้วก็มีสีขาวๆมนๆให้เห็นเพราะว่า เรียกว่าคราบนวลดินกุนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นว่านนะครับ ผมนี่ครับตรงนี้ครับคล้ายๆว่าเป็นรอยขอบนะครับรอยขอบที่ตัดนะครับตัดเอาพระออกมาเนี่ยก็จะเห็นถ้าเป็นพระ รูปหล่อก็เรียกว่ารอยประกบนะครับตรงนี้ครับผม เรียกว่าเป็นธรรมชาติสุดๆครับผม นี่ครับลาลักนะครับล้างไม่ออกนะครับสีแดงก็ฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับเป็นพระพวกว่านต่างๆนะครับดูหน้าอกท่านนูนสูงแล้วก็โค้งลงมาต่างๆนะครับ ท่อนแขนนะครับก็เรียกว่าธรรมชาติสูงเรียวยาวนะครับโค้ง มาดูนะครับใกล้ๆนะครับพวกว่านต่างๆก็ยังฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับ คราบนวลขาวๆก็ยังเห็นนะครับ อันนี้เป็นภาพ ใกล้นะครับภาพ ระดับกลางระดับไกลก็ยังเห็นนะครับ ที่ว่าเป็นพระที่เรียกว่าสวยในการศึกษาพระนะครับ เพื่อนๆมีลองศึกษาดูนะครับออกมาศึกษาร่วมกันนะครับ มาดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งครับผม ด้านหน้านะครับด้านหน้า ก็จะเป็นเรียกว่าโทนสองสี จะมีสีเทานะครับสีเทา แล้วก็มีสีอิฐนะครับเป็นเนื้ออิฐสีออกสีส้มนะครับเป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับ เพื่อนๆได้ ศึกษาดูนะครับ พระ ที่บ่งบอกถึงพระเก่าก็จะมี1ลาลักษณ์ลักดำนี้นะครับสองนวลกุครับผม3พวกว่านต่างๆต้องมีให้เห็นนะครับ ว่านต่างๆต้องมีให้เห็น นะครับ ดูนะครับพวกว่านต่างๆอยู่อย่างด้านล่างนะครับจะเป็นฝังเป็นจุดๆให้เห็นนะครับ เรียกว่า ครบสมบูรณ์นะครับเป็นพระที่สวยสมบูรณ์โดยเฉพาะซอก ด้านข้าง ท่อนแขนด้านในทั้งสองข้างนะครับก็จะ ลึกนะครับลึกมากๆครับผมนะครับเป็นพระที่เรียกว่า ครบสูตรนะครับพวกว่านต่างๆฝังแน่นนะครับจะไม่ลอยออกมานะครับจะไม่เหนือผิวพระนะครับ อันนี้คือพระซุ้มกอ พิมพ์มีกนกนะครับ พิมพ์ใหญ่ลายกนกของวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ ส่วนพระ กรุต่างๆนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนมากก็จะ ใบหน้าที่แตกต่างกันก็จะมีเรียวยาวก็มีครับผมแล้วก็เส้นซุ้มนะครับก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับโดยเฉพาะด้านขวาของพระที่ผมชี้อย่างนี้ครับผมก็จะสูงกว่านะครับอันนี้คือข้อเปรียบเทียบความแตกต่างของบางกุนะครับ แต่ว่าส่วนมากนะครับก็จะมีนี่ครับ พวกว่านพวกเกสรดอกไม้อะไรต่างๆที่ฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับแล้วก็มีความฉ่ำมีความมันนะครับเวลาส่องกล้องนะครับก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่มาร่วมศึกษาพระร่วมกันนะครับพระไม่มีการซื้อขายนะครับเพื่อศึกษาพระร่วมกันเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับเจอกันวันเสาร์หน้าครับสวัสดีครับผม